ใจหรือยัง เหลืออะไรที่จะเอาไปต้องเอาไปประเคนให้ทักษิณอีกไหมเหลืออีกไหม มีอะไรที่เหลือพอที่จะเอาไปประเคนให้ทักษิณชินวัตรอีกหรือเปล่าและมีอะไรที่จะต้องเหลือ เพื่อเอาไปประเคนให้ไอ้พวกนี้อีกหรือเปล่า มีอีกไหม มีอีกไหม อ๋อพวกท่าน ไม่ว่าเสนาธิการของพวกท่านเสนาธิการอย่างพวกท่านไม่ว่าจะไหวพริบดีปฏิภาณไหวพริบเลิศยุทธศาสตร์การเมืองเอ่อเคลื่อนไหวเลิศสแมนแตนขนาดไหนก็ตามแต่ฉันจะบอกให้นะ ฉันดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ฉันเนี่ยติดตามศาสตร์การเมืองมาตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ชื่ออานันท์ปันยารชุน หลังจากนั้นบรรหารศิลปอาชาหลังจากนั้นชวลิตยงใจยุทธ หลังจากนั้นชวนหลีกภัย หลังจากนั้นทักษิณชินวัตรหลังจากนั้นสมัครสุนทรเวช หลังจากนั้นสุรุจจุลานนท์หลังจากนั้น ใครต่อใครต่อใครต่อใครนี่อยู่มาเยอะแล้ว อยู่มานานแล้ว แต่พวกทหารที่เป็นเสนาธิการด้านการบ้านการเมือง ไปเตรียมกับทักษิณไปเตรียมกันอะไรพวกนี้เนี่ยฉันถามว่าพวกเธอเนี่ย ศาสตร์การเมืองพวกนี้เนี่ยพวกเธอเอามาแต่ใด ที่เสียให้เขาหมดทุกกระดานเนี่ยพวกเธอเอามาแต่ไหน พวกฉันเนี่ยนักข่าวรุ่นตั้งแต่เสนันยังไม่ตายตั้งแต่สมัยเสนันจัดตั้งรัฐบาลเอานายชวนมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยสองได้อะ กระดานไหนเนี่ยเสนันก็สามารถบริหารจัดการ และเอาชนะได้ แต่พวกคุณที่เป็นทหาร อายุเพิ่งจะหกสิบโออายุหกสิบกว่าอายุห้าสิบกว่าแถวนี้แล้วคุณมานั่งวางยุทธศาสตร์การเมืองและไม่รู้จักการเมืองบ้านไหนเลยอ่ะ แต่ปรากฏว่าเทหมดกระดาน ปรากฏได้ทักษิณกลับบ้านได้ตุ้งติ้งเป็นนายกได้เศรษฐาเป็นนายก ได้กู้เพื่อประชาชนเป็นหนี้อีกประมาณหกแสนล้าน ได้ความชิบหายของประเทศชาติ ได้ความสุ่มเสี่ยง ที่พวกขบวนการสังกะเต้พวกนี้จะต้องไปเตรียมกับอีพวกเกาะกูดเกาะกง อ่า พวกคุณอาจจะดีดลูกคิดแล้วคิดว่า เราก็ได้ต่อต้านพวกกระบวนการเสื้อส้มไงล่ะดร.มาริกา เราได้นายก ที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่ยอมตบัดสัตว์เพื่อที่จะมาตั้งรัฐบาลและอยู่ข้างเดียวกันกับ อนุรักษ์นิยม แปลว่าอนุรักษ์นิยมบวกกับอนุรักษ์นิยมใหม่บวกกันสามารถต้านอีพวกกุ๊กไก่ที่ดร.มาริกาไม่ค่อยชอบมันนักหนาได้ยังไงล่ะดร.มาริกาผิด พวกคุณคิดผิด ทำไมทักษิณกับอิสเปโตสนิทกันอย่างกับพ่อลูก ไม่งั้นจะมีโมเดล ฮ่องกงที่มันบินไปเจอกันเหรอ ก่อนการจัดตั้งรัฐบาลอะ ไม่งั้นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเหรอทั้งๆที่ ไอ้นี่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมดูแลการบินไทยเมื่อไหร่ ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็บรรลัยเมื่อนั้นเหมือนกันและตอนนี้มาดูแลกระทรวงคมนาคมดูแลการบินไทยดูแลเรื่องเกี่ยวกับคมนาคม ปรากฏว่ามีงบประมาณประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่วางไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในการที่จะเพิ่ม การพัฒนาทางด้านโลจิสติกส์และเส้นทางคมนาคมของประเทศเพิ่มงบประมาณเพิ่มขึ้นในเรื่องคมนาคม สี่เปอร์เซ็นต์ อีนี่มันเห็นอยู่แล้ววางไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ รีบไปฮ่องกงโมเดลเลย จากนั้นจึงรุ่งเรืองกิจจึงเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม หมดหรือยัง หมดหรือยังคะท่านเสนาธิการ หมายถึงว่ากลยุทธ์กลศึกที่ท่านคิดน่ะหมดหรือยังหมดหน้าตักหรือยัง หมดหน้าตักหรือยังท่านเอาจริงๆกูจะได้รู้จะได้วางแผนได้ว่าประเทศกูเนี่ยเหลืออะไรที่ประเทศประชาชนคนไทยภายใต้รัฐธรรมนูญกูจะได้ปกป้องได้บ้าง จะได้รู้ว่าความโง่เขลา ของบรรดา คนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจเนี่ย ว่าเหลือเท่าไหร่ ประชาชนจะได้รู้ ว่ากูเหลืออะไรให้ปกป้องบ้าง นอกจากสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยนอกนั้น ประชาชนอย่างพวกฉันเนี่ยเหลืออะไรที่จะต้องเอามาปกป้องบ้างเหลืออะไรที่พวกฉันจะต้องปกป้องได้บ้าง นี่ป่าก็จะไม่เหลือ รู้ยังเนี่ย ป่าก็จะไม่เหลือจะเป็นสปก.หมดละ ท้องฟ้าก็ไม่เหลือเพราะว่ามีการฮุบรวมกิจการ ไม่ว่าจะเป็นพวกธุรคมนาคมอะไรต่างๆ ที โอ ที แคทเทเลคอม ไม่ว่าจะเป็นอีพวก vendor ของโอเปอเรเตอร์โทรศัพท์ทั้งหลายยุบรวมกัน ประชาชนก็เสียผลประโยชน์และกูต้องจ่ายค่าโทรศัพท์จ่ายค่าเน็ตแพงหูฉี่เพราะพวกมึงไปฮั้วกัน